สวัสดีค่ะ น้ำขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ขอให้ทุกอย่างสงบลงโดยเร็ว เราจะก้าวข้ามเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไง ติดตามในคลิปค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อคนที่คุณรักจากลา โดยไม่มีโอกาสกลับมาอีกแล้ว และไม่ได้บอกลากันเลย หรือวันหนึ่ง บ้านที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นซากหักพังในพริบตา คุณยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความหวัง การสูญเสียไม่เคยบอกลาล่วงหน้า มันพาเอาความรัก ความผูกพัน ความปลอดภัยไปจากเราทั้งดวงใจ แล้วทิ้งเราไว้ให้รับมือกับคำถามหนึ่งว่า แล้วฉันจะอยู่ต่อไปอย่างไรเมื่อหัวใจพังไม่มีชิ้นดี วันนี้เราจะพาคุณก้าวข้ามเหตุการณ์ต่างๆไปด้วยกัน ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่จะเป็นยาใจในยามที่โลกทั้งใบของเราล่มสลาย บทที่ 1 ความสูญเสียคือธรรมดาของชีวิต ความสูญเสียหมายถึงสิ่งที่เคยอยู่กลับไม่อยู่ สิ่งที่เคยรักกลับกลายเป็นความทรงจำ และบางครั้งสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นทั้งหมดของชีวิต กลับหายไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่มีโอกาสบอกลา ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา คำนี้ฟังดูง่าย แต่เมื่อต้องเจอกับตัวเองมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เรารู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง แต่ใจเราก็ยังผูกพัน รู้ว่าเดี๋ยวต้องพราก แต่ก็ยังรักจนสุดหัวใจ พอวันหนึ่งมันพรากไปจริงๆ ใจเราก็เหมือนถูกกระชากออกไปจากอก ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่ดับลง ความไม่เที่ยงเป็นธรรมชาติ และความพลัดพรากเป็นเรื่องปกติของทุกชีวิต หากวันนี้คุณกำลังสูญเสีย สิ่งแรกที่คุณควรทำไม่ใช่ฝืนให้ตัวเองเข้มแข็ง แต่มันคือการทำความเข้าใจว่าคุณไม่ได้ผิดที่รู้สึกเจ็บ แต่ในเวลาเดียวกัน จงเตือนใจตัวเองไว้เสมอว่า ความเจ็บนี้จะไม่อยู่กับเราตลอดไป เพราะแม้แต่ความทุกข์ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน บทที่ 2 ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมไม่พัง แม้โลกจะพัง คำถามหนึ่งที่คนเจอวิกฤตชอบถามตัวเองก็คือ ทำไมเราถึงไม่เข้มแข็งกว่านี้ คำตอบนั้นอยู่ในคำเดียวว่า เพราะใจเราอาจไม่เคยฝึกมาก่อน พระพุทธเจ้าสอนว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ การฝึกใจไม่ได้เอาไว้ใช้เฉพาะยามปกติเท่านั้น แต่คือเกราะป้องกันยามวิกฤต เหมือนคนที่เรียนว่ายน้ำไม่ใช่เพราะจะเล่นน้ำอย่างเดียว แต่เผื่อวันหนึ่งเราต้องว่ายออกจากคลื่นพายุที่ซัดกระหน่ำกลางทะเลที่เจอโดยไม่คาดคิด เมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงมาถึง ใจที่ไม่มีหลักจะตื่นตระหนก ใจที่ไม่มีสติจะหวาดกลัว ใจที่ไม่มีสมาธิจะฟูมฟายไร้ทิศทาง และเมื่อใจที่ไม่ได้ฝึก ทุกความสูญเสียก็กลายเป็นเหมือนมีดคมที่แทงซ้ำๆในใจ แล้วเราจะฝึกใจอย่างไร ให้เริ่มจากสิ่งพื้นฐานที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำอยู่เสมอสองสิ่งนี้คือ 1. สติ คือการรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ผลักเอาความเจ็บปวดออกไป ไม่จมกับมันจนมองไม่เห็นทางออก เพียงแค่รู้ว่าเจ็บปวด รู้ว่าเศร้า เสียใจ รู้ว่าคิดถึง แล้วอยู่กับมันอย่างไม่ตัดสิน เพราะสติคือการเป็นเพื่อนกับใจไม่ใช่การไปสู้กับมัน 2. สมาธิคือการวางใจให้นิ่ง เมื่อเรานั่งสงบ หายใจเข้าออกช้าๆ ใจเราจะเริ่มนิ่งจากความคิดต่างๆ เริ่มเห็นสิ่งที่เคยพร่าเลือน เริ่มรับมือกับความเศร้าอย่างไม่ถลำลึก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสติปัฏฐานคือทางสายเอกเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากความทุกข์ การมีสติไม่ใช่เรื่องลึกลับ แค่รู้ว่าตอนนี้ใจเราเป็นอย่างไร และอยู่กับมันไม่ต้องตัดสินก็เพียงพอแล้ว บทที่ 3 การสูญเสียคือบททดสอบของความยึดมั่น ทำไมบางคนเจอเรื่องเดียวกันแต่ลุกได้เร็ว บางคนผ่านไป5 ปีก็ยังร้องไห้กับภาพเดิมๆอยู่ คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ระดับความยึดมั่นในใจของแต่ละคน ความยึดมั่นคือเชือกที่รัดเราแน่น ยิ่งรักมากก็ยิ่งผูกแน่น ยิ่งคิดว่านี่คือของของเราก็ยิ่งทนไม่ได้เมื่อมันหายไป ยิ่งกลัวสูญเสียก็ยิ่งเจ็บเวลาต้องสูญมันไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในสมุทัยข้ออริยสัจสี่ว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาแปลว่าความอยาก ความยึด ความกำหนัดในใจที่อยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจเรา ซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เราจะรัก แต่เมื่อความรักกลายเป็นความอยากครอบครองให้อยู่กับเราตลอดไป นั่นแหละมันจะผูกเราไว้กับความเสียใจไม่รู้จบ การไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงคือรากของความทุกข์ เรารู้ว่าทุกสิ่งต้องผ่านไป แต่ใจเราดันร้องว่าไม่ อย่าเพิ่งไป แล้วพอเขาไปจริงๆ เราก็จะจมอยู่กับคำว่าทำไม ทำไมเขาต้องจากไปแบบกระทันหัน ไม่ทันได้กล่าวลากันเลย ทำไมบ้านฉันต้องพัง ทำไมต้องเป็นฉันที่เจอแบบนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งสูญเสียสามีในเหตุการณ์ชายแดนภาคใต้ เธอไม่เคยยอมให้ใครเก็บข้าวของของเขา ไม่ยอมเปลี่ยนที่นอน ไม่ยอมลบเบอร์โทรออกจากมือถือ ทุกคืนเธอเปิดเสียงข้อความเก่าๆแล้วร้องไห้ซ้ำๆ เธอบอกว่าฉันยอมทุกอย่างแต่ขอให้เขากลับมาได้ไหม แม้รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละคือความยึด ไม่ใช่แค่ผูกใจไว้กับสิ่งนั้น แต่มันพันธนาการใจเราไว้กับอดีตจนลืมไปว่าตัวเราเองก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป พระพุทธเจ้าสอนวิธีคลายความยึดไว้ว่า สิ่งใดไม่ใช่ของเรา อย่ายึดถือว่ามันเป็นเรา แม้แต่ร่างกายของเรา วันหนึ่งยังต้องคืนให้โลก คนที่เรารัก บ้านที่เราอยู่ ทรัพย์สินที่เรามี ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช่ของเราจริงๆ แล้วเราจะทำอย่างไรในวันที่รู้ว่าเรายึดอยู่เต็มหัวใจ 1. ให้ยอมรับความจริงว่าสิ่งนั้นไปแล้ว การไม่ยอมรับความจริงคือการอยู่กับภาพหลอกๆ และภาพนั้นจะทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า 2. ให้อยู่กับความรู้สึกนั้นด้วยสติ ไม่ผลัก ไม่กลัว ถ้ารู้สึกคิดถึง ให้รู้ว่านี่คือความคิดถึง แค่รู้แล้วก็วาง 3. ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของคนที่จากไป แล้วปล่อยด้วยความเมตตา การจากไม่ได้แปลว่าหมดสิ้น ถ้าเรายังระลึกด้วยจิตที่สงบ สิ่งนั้นก็ยังอยู่ในใจเรา 4. ฝึกวางวันละนิด ดีกว่าฝืนลืมทั้งดวงใจ ไม่ต้องหักใจ แค่วางเบาๆวันละนิด วางให้ตัวเองได้หายใจในแต่ละวันก็พอ บทที่ 4 คนที่จากไปยังอยู่ในกรรมดีที่เราทำต่อ เมื่อเราสูญเสียคนที่รักไป สิ่งที่เจ็บปวดไม่ใช่แค่การจากลาเพียงอย่างเดียว แต่คือความรู้สึกว่าเราทำอะไรให้เขาไม่ได้อีกแล้ว แต่ความจริงนั้นเรายังทำอะไรดีๆเพื่อเขาได้ แม้เขาจะไม่อยู่ตรงหน้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทานที่อุทิศให้ผู้ล่วงลับมีผลเป็นบุญแก่ผู้รับ ท่านตรัสถึงการแผ่ส่วนกุศล การอุทิศบุญ หรือที่เรารู้จักกันว่าการแผ่เมตตาให้ผู้ล่วงลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้จริงและมีผลจริงต่อจิตที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเฉพาะหากเขายังวนเวียนอยู่ในภพภูมิที่รับรู้ได้ เราทำสิ่งเหล่านี้ได้เพื่อคนที่เรารัก 1. ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไม่ว่าจะใส่บาตร สร้างวัด ปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่บริจาคสิ่งของ ทุกสิ่งนั้นหากทำด้วยใจสงบและตั้งเจตนาเพื่อเขา ย่อมกลายเป็นบุญที่ส่งถึง 2. แผ่เมตตาให้ในทุกวัน การนั่งสงบนิ่ง สวดมนต์ แล้วอธิษฐานส่งเมตตาให้เขา เหมือนการจุดเทียนกลางความมืดในภพภูมิที่เขาอาจยังเดินอยู่ และเหมือนการบอกเขาว่า เธอไม่ได้หายไปไหน เธอยังอยู่ในความรักและความดีที่เรามีให้ 3. รักษาศีลแทนเขา การรักษาศีล ทำความดี เป็นเหมือนของขวัญจากดินแดนแห่งนี้ส่งไปถึงคนที่เรารักด้วยพลังของเจตนาที่บริสุทธิ์ เพราะการมีชีวิตที่ดีของเราก็คือสิ่งที่เขาอยากเห็นในที่สุด 4. เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นแรงในการช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเขาเป็นคนดี เราก็ใช้ชีวิตเป็นคนดีต่อจากเขา ถ้าเขาชอบให้ เราก็ให้อะไรกับคนรอบข้างแทนเขา นั่นคือการทำให้เขายังอยู่ผ่านการกระทำของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่าชีวิตนี้สั้นนัก จงเร่งทำความดีอย่าประมาท การที่เรายังหายใจ แปลว่าเรายังมีโอกาส และทุกความดีที่เราทำต่อจากนี้ คือการต่อชีวิตของผู้ที่จากไป ให้ยังมีความหมายต่อโลกใบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อยให้ความเศร้ากลายเป็นกำแพงขังเขาไว้ในอดีต แต่จงเปลี่ยนมันให้เป็นแรงส่งที่จะทำให้เขาเดินต่อในทางของกรรมดี และทำให้เรามีชีวิตต่อด้วยหัวใจที่มีธรรมะเป็นผู้นำ บทที่ 5 สูญเสียได้ก็สร้างใหม่ได้ บางคนบอกว่าการสูญเสียคือจุดจบของชีวิต แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าความทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้ติดอยู่ แต่มีไว้ให้เราเรียนรู้แล้วก้าวผ่าน เราอาจเสียคนรัก สูญเสียบ้านที่เคยอยู่ เสียทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งเสียตัวตนเก่าที่เคยมั่นใจว่าฉันคือคนเก่ง แต่สิ่งที่เราไม่เคยเสียคือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะช่วยเราสร้างชีวิตใหม่ได้ ถ้าใจเรายังอนุญาตให้ตัวเองจมอยู่กับซากของวันวาน และในขณะเดียวกัน ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะหยุดใจที่ลุกขึ้นสู้ด้วยความหวังและความศรัทธาได้ บ้านพังได้แต่จิตใจอย่าพังตาม ทรัพย์สินหายได้แต่คุณค่าภายในห้ามหายไป คนที่รักจากไปได้แต่ชีวิตเรายังมีภารกิจต่อจากเขา การสูญเสียไม่ใช่การถูกลงโทษ แต่มันอาจเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้เราเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม เข้าใจโลกมากขึ้น และเมตตาตัวเองมากขึ้น ความทุกข์ไม่มีทางอยู่กับเราตลอด ถ้าเราไม่กอดมันไว้เอง เมื่อเราเสียบางอย่างไป อย่าเอาชีวิตที่เหลือไปยืนเฝ้ากองเถ้าถ่านของวันเก่า แต่จงเดินต่อแม้ขาจะยังอ่อนแรง จงลงมือสร้างใหม่แม้ใจจะยังมีน้ำตา เพราะการได้สร้างใหม่ในวันที่ไม่เหลืออะไร คือชัยชนะที่งดงามที่สุดในชีวิต แบบฝึกใจในตอนนี้ 1. กลับมามองตัวเองว่าฉันยังเหลืออะไรอยู่ ยังมีมือไหม ยังมีใจไหม แค่นั้นก็เพียงพอที่จะเริ่มใหม่ 2. เขียนเป้าหมายใหม่เล็กๆในทุกวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ เช่นแค่ตั้งเป้าว่าวันนี้จะไม่ร้องไห้หลังตื่นนอน 3. ขอบคุณตัวเองทุกคืนที่ยังอยู่ ที่ยังลุกขึ้นมา ที่ยังเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้ยังมี 4. มองความเจ็บปวด ความเสียใจเป็นครูไม่ใช่แค่คำสาป ถ้าเรามองว่าความสูญเสียมันมาเพื่อสอนเรา เราจะโตขึ้นโดยไม่โทษโชคชะตา ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปแม้แต่ความทุกข์ แม้วันนี้คุณจะนั่งร้องไห้กับซากของชีวิต แม้คุณจะมองหาคนที่คุณรักแล้วไม่พบอีก แม้คุณจะอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านของคุณ แต่มันเป็นศูนย์อพยพ แม้คุณจะหมดหวัง หมดแรง หมดศรัทธา แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วจะไม่หวั่นไหวแม้โลกจะพัง คุณอาจไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คุณสูญเสียได้ แต่คุณสามารถควบคุมใจไม่ให้จมหายไปกับมันได้ หากคุณกำลังเจ็บปวด ขอให้เจ็บปวดอย่างมีแสง หากคุณกำลังล้ม ขอให้ล้มอย่างมีความหวัง และหากคุณยังไม่เจอคำตอบ ขอให้ธรรมะเป็นคำตอบที่พาคุณกลับมายืนอยู่ได้อีกครั้ง ขอขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอให้ใจคุณได้พักอย่างสงบ และพร้อมลุกขึ้นอย่างทรงพลังในวันพรุ่งนี้ น้ำขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านผ่านทุกเหตุการณ์ไปด้วยดี หากคลิปนี้พอจะเยียวยาใจคุณได้บ้าง ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องไว้เพื่อเดินหน้าต่อไปด้วยกัน และนำธรรมะมาเป็นแสงนำทางค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ